ยินดีต้อนรับกลับสู่ MotorMind สถานที่ที่เราพาคุณดำดิ่งสู่โลกของรถยนต์รถกระบะและ SUV ที่ซึ่งทุกคันมีเรื่องราว และทุกการขับขี่เต็มไปด้วยอารมณ์ความรู้สึก หากคุณหลงใหลในการค้นหาว่าอะไรทำให้รถยนต์แต่ละคันพิเศษ ตั้งแต่การออกแบบเทคโนโลยีไปจนถึงสมรรถนะ และจิตวิญญาณคุณมาถูกที่แล้ว และวันนี้เราจะพาคุณไปพบกับบางสิ่งที่พิเศษมากการกลับมาของชื่อที่เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์ มรดก และความผูกพันทางอารมณ์ของแฟนรถทั่วโลกนั่นก็คือ Gemini ใช่แล้ว Isuzu Gemini รถยนต์คอมแพคที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นสัญลักษณ์ของความ เป็นหนุ่มสาวความทนทานในชีวิตประจำวัน และความคุ้มค่าได้กลับมาในรูปแบบใหม่ หมดจดสำหรับปี 2026 และคราวนี้มันไม่ได้เป็นแค่รถยนต์ แต่เป็นถ้อยแถลงจาก Isuzu ว่า พวกเขาพร้อมจะกลับเข้าสู่ตลาดที่หายไปนานแล้ว เตรียมตัวให้พร้อมเพราะนี่จะเป็นการเดินทางผ่านมรดกการออกแบบวิศวกรรมเทคโนโลยีสมรรถนะ และจิตวิญญาณโดยรวมของ Isuzu Gemini 2026 เมื่อเราได้ยินชื่อ Gemini สำหรับแฟนรถหลายคนมันทำให้นึกถึงความทรงจำในช่วงปลายยุค 1970 และ 1980 เมื่อรถซีดานและแฮชแบ็กขนาดกระทัดรัดของ Isuzu เข้ามาในตลาดโลกรถรุ่นนี้มีชื่อเสียงในด้านความคุ้มค่าความประหยัดน้ำมัน และยังขับสนุกเกินคาดอีกด้วยในบางประเทศมันถูกจำหน่ายภายใต้แบรนด์อื่นอย่าง Opel Holden และแม้แต่เชฟโรเลตกลายเป็นรถที่ขายทั่วโลก และพิสูจน์ว่า Isuzu ไม่ได้มีดีแค่รถกระบะหรือ SUV แต่เมื่อเวลาผ่านไป Isuzu หันมาโฟกัสเกือบทั้งหมดที่ยานยนต์ เชิงพาณิชย์ และรถอเนกประสงค์จนธุรกิจรถเก๋งค่อยๆ เลือนหายไปหลายปีผ่านไปก็เหมือนว่า เราอาจไม่มีวันได้เห็นรถอย่าง Gemini อีกเลย แต่แล้วในปี 2026 ทุกอย่างก็เปลี่ยนไป Isuzu ได้สร้างความประหลาดใจ ให้กับวงการยานยนต์ ด้วยการคืนชีพชื่อ Gemini แต่ครั้งนี้ไม่ใช่เพียงแค่การเล่นกับความทรงจำนี่คือการคัมแบ็กอย่างมีการวางแผนเพื่อกลับสู่ตลาดรถยนต์คอมแพคในช่วงเวลาที่ผู้ผลิตหลายรายละทิ้งรถซีดานและรถเล็ก Isuzu กลับเลือกที่จะก้าวเข้ามาอย่างกล้าหาญทำไมถึงเป็นเช่นนั้นคำตอบชัดเจนคือความต้องการของตลาดโลก เพราะในขณะที่ SUV และรถกระบะครองตลาดในอเมริกาเหนือแต่ในเอเชียยุโรป และอเมริกาใต้รถยนต์คอมแพคยังคงมีบทบาทสำคัญเมืองต่างๆ แคบลง ราคาน้ำมันสูงขึ้นและผู้บริโภคต้องการรถที่ทั้งประหยัดใช้งานได้จริงแต่ทันสมัย พอสำหรับวันนี้ Isuzu เชื่อว่าพวกเขาสามารถทำได้ด้วย Gemini รุ่นใหม่ พูดถึงการออกแบบกันก่อน Gemini 2026 ไม่ได้ย้อนยุคหรือสร้างตามสูตรเดิม เป็นการออกแบบที่ได้รับแรงบันดาลใจจาก DNA ที่แข็งแกร่ง และเปี่ยมเอกลักษณ์ของ Isuzu ผสมผสานกับพลังความสดใหม่ และความทันสมัยด้านหน้ามีเอกลักษณ์ด้วยกระจังหน้าทรงเด่น พร้อมโลโก้ Isuzu อยู่กลางไฟหน้าเลดทรงเพรียวคมสะดุดตาเส้นสายตัวถังถูกออกแบบให้สะอาด แต่ทรงพลังให้ความรู้สึกสปอร์ตและมั่นคงมองจากด้านข้างจะเห็นเส้นคาแรคเตอร์ที่ทอดยาวจากไฟหน้ามาถึงท้ายรถสื่อถึงการเคลื่อนไหวแม้ยืนนิ่งบริเวณซุ้มล้อมีการออกแบบให้บ่งบอกถึงความมั่นใจใหม่ หนามากไปไม่น้อยล้อมีตั้งแต่ขนาด 16 นิ้วในรุ่นเริ่มต้นไปจนถึงล้ออัลลอย 18 นิ้วในรุ่นสปอร์ต ด้านท้ายยังคงความประทับใจด้วยไฟท้ายที่เชื่อมด้วยเส้นไฟเลดซึ่งแม้เป็นเทรนด์ในอุตสาหกรรมแต่ถูกใส่อย่างลงตัวกันชนท้ายออกแบบ 2 โทน พร้อมลูกเล่นแอโรไดนามิกเล็กๆ ไม่มีสปอยเลอร์ใหญ่เกินจำเป็นหรือท่อไอเสียปลอมให้ดูเวอร์ แต่เป็นการผสมผสานความเรียบง่ายกับความทันสมัยอย่างกลมกลืน เป็นรถที่มองมุมไหนก็ดูดีไม่ว่าจะจอดอยู่กลางเมือง หรือวิ่งบนทางด่วน เมื่อก้าวเข้ามาในห้องโดยสาร